Players gonna play, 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 and the haters gonna hate, hate,
Haters gonna hate.
Baby, I'm just gonna shake, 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 shake.
I shake it off, I shake it off.
เอาแล้วผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะผม วันนี้มาอยู่กับผม Angry Heart Gamer กันเองนะผม ก็ วันนี้มาอยู่เกม HoN นั่นเองนะฮะ ก็เนื่องจากเกมฟีฟ่าเนี่ยรู้สึกจะมีแววปิดเซิร์ฟแล้วผม ก็เปลี่ยนเกมดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ครับผม ผมก็แค่มาเปลี่ยนเกมเฉยๆนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็น part แรกของผมในการเล่น Behemoth นั่นเองนะฮะ รู้สึกผมจะโดนถีบขึ้นไปข้างบนนะฮะนี่ลอง ออกของช่วยเหลือเขาหน่อยนะ นี่การออกของช่วยเหลือจริงๆนะไปะ ลุย ก็ผมก็จะอยู่เฮลบอลนะผม
ไปบนไปเมเฮมาล่าง
ฝั่งเฮลบอลก็จะมีผมที่เป็น Behemoth นะผม แล้วก็มาบิดอนนะผม เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงนะ ถ้าผมลงไปล่างเหรอ โอเค โอเค
ตีไกลตีไกลแยกกันไง
อ๋อ โอเค โอเค แล้วก็มีไพโลครับผม ไพโรด <laughs> ไพโรดเลย แล้วก็ฟิน แล้วก็โคนอนนั่นเองนะฮะ ทีมเราค่อนข้างจะมีความเป็น combo อยู่นะผม มีโอกาสที่จะ มีชัยชนะ ก็เนื่องจากว่าทีมฝ่ายตรงข้ามหลุดครับผม ก็เป็นโอกาสเรา <laughs> สะใจ ต่อดีกว่าครับผม ฝั่งดีเจนนี่ก็พยายามจะขอรีนะผมว่า ก็ วอลคอรี่ครับผมเขาหลุดนะฮะ ทีมนู้นค่อนข้างจะเจ็บพอตัวครับผม เพราะว่าจะมีบอมบ์เดียนที่ skill โคตรจะแรงนะฮะสับ part เอ้ยไม่ part นี้เด็ดมาถึง patch นี้ค่อนข้างจะเจ็บ ยิงต่อมันเพื่อน ยิงต่อมันเพื่อน นี่ไงไม่ให้คีปหรอก กูไม่ให้คีปหรอกจริงๆ เอ้ย มันเอาเรื่องว่ะ ถอยมาถอยมาเพื่อน เออ ยิงมัน เออ ยิงมันอย่างนั้นแหละ ยิงมัน เอ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย ฟิน ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม ทีมนู้นมีแค่ต้นไม้ ไม่เอาอะไรมาสู้เรา เฮ้ย อีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวขอโอกาสหารอบ หาโอกาสอีกรอบหนึ่ง เอาเลย เอาดิ โอ้โห
มันออกได้ไม่ต้อง
ไม่ไงต่อไปก่อนไง
ตันหรอก
skill หนึ่งต่อเรื่องไปก่อน มันมีต้นไม้ไง skill หนึ่งพลาดไปหน่อยเพื่อน เออ ยิงต่อไป ยิงอย่างนั้นแหละ อันนี้ นี่ นี่ อีกรอบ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  เอ้ยเฮียแย่เลยกูพลาดเอง <laughs> ผมพลาดเองครับผมแหม เอ้ยมีดังเก้นด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
มาตอนไหนอะกูไม่เห็น
ตกใจ
กูก็ตกใจเลยเนี่ยเดี๋ยวไปตัดรูล่างก่อน ดูแลดีๆนะเฮ้ยฟินเอาตัวรอดดีๆ ผมว่าค่อนข้างจะเดือดนะผมด้านล่าง แต่ก็คงไม่ได้คิวหรอกฮะพูดไปงั้นแหละ รูล่างว่ะนี้ต้องเก็บแล้วล่ะ มาวิดอนมีขวดปะเนี่ย ยังไม่มีเนาะ พูดหน่อยดิพูดหน่อย ผมวิ่งมาแล้วเนี่ย ได้ไหม โอ้โหนายนี่เงียบเลยนะเนี่ย อะไรมันไม่ยอมบวกอ่ะ อุตส่าห์เรียกตั้งนาน ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหไม่ถึง ยากครับผมเอายากจริง พยายามแกล้งแล้วฮะแต่เหมือนจะยากไปหน่อยเอ้ยกำลังไปช่วยเพื่อนรอก่อน โอ้โนไม่น่ารอดแล้วมึงเอ้ยรออยู่รออยู่รออยู่
รอด
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
รอดรอด
เออ มาทำได้แค่นี้แหละกู โอ้เดินแก๊งเกมนาน ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะนั่นความเฟลแบบโคตรจะเฟล แถมเวลช้าด้วย ลืมไปนี่มันไม่ใช่ไอ้นั่นเนี่ยนะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันเจ็บนะเนี่ย
เอ้าทำไมแข้งตายวะ
เจ็บแล้วสิเจ็บแล้วสิไอ้หนู กูก็เจ็บเหมือนกันแหละจริงๆไอ้เนี้ย โอ้โหชีพเยอะอย่างนี้ก็อันตรายครับผม
เอา เอาเอาเอา
เอาเหรอโอ้โหเพิ่งจะมาบอก เฮ้ยได้อยู่มั้งได้แล้ว เออ ไม่ดูแมปอะ มาตอนไหนวะเนี่ยไมมิดอน เลนบนเหมือนจะสบายไปหน่อยนะ นี่เนี่ยขอรองเท้าหน่อยดิเฮ้ย
มึงช็อตไหม กูไม่ช็อต
โอ้โหไม่ได้นะ เลล่างหายเลล่างหาย
ล่างหายล่างหาย
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
โดนเลย
ค่อนข้างจะ เงียบเพราะผมด้านล่างก็เป็นโอกาสของเราที่ต้องดันป้อมนั่นเองนะ
ล่าง คลิปก็
ดังเก้นมาดังเก้นมาได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตัวหลุด
กองหน้าไอ้เขียว
ปล่อยไปเลยเนี่ย
โทษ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 
เตรียมส่งสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
เมื่อกี้เหมือนผม หลุดอะไรสักอย่าง ใช่ป่ะกี้นี่เหมือนหลุดแต่กี้นี้ ลองช่างเหอะพอเราพลาดไปแล้วเราอ้างอะไรไม่ได้
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เฮ้ยไอ้พวกข้างบนมันมาแล้วนะเว้ยถอยไหมถอยดีกว่าไหม ฟินถอยมาฟินถอยมาเร็ว เมื่อกี้ผมเห็นอยู่มันมีพวกนั่นอยู่ ไอ้แม็กมัดที่อยู่ตรงกลางมันหายไปแล้วนะ น่าจะขึ้นบนไปแล้วเอาตอนนี้เราขึ้นข้างบนไปช่วยเขาก่อนดีกว่านะผม เฮ้ยขึ้นข้างบนได้ปะขึ้นข้างบนได้ไหมไปช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว โอ้โหแย่เลย สวยสวยสวยวิ่งทันอยู่ นี่ ได้ไหมได้ไหม เยี่ยม อีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งได้อ้าวไม่เอาเหรอ
พอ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 
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
สวยสวย เยี่ยม สวย เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โห assist เต็มเลยตัวกูเนี่ย <laughs> โอ้โหเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เถอะ ไม่ได้อ่อนแอครับผม แต่ฟินไม่มาเดี๋ยวประเด็นนะทีนี้ถ้าฟินมานี่คงจะได้รองเท้าแล้วมั้ง อันนี้ผมมาเล่น ranking นะผมไม่เล่นจานดับ แต่ค่อนข้างจะยากอยู่นะ ranking ตั้งแต่มาอัพ patch ใหม่มานี่ค่อนข้างจะ เสียใจครับผมที่ว่าหลายๆตัวที่ผมชินกับการเล่นตัวนั้นเนี่ยอยู่ดีมันก็กากลงไปฮะอย่างเช่นหนึ่งตัวที่เป็นด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์นี่ผมนี่ ว่าเป็นตัวที่ผมเล่นเก่งที่สุดแล้ว
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
แต่ใครหลายๆคนที่บอกว่าเอามาเล่น3ทางมันไม่ค่อย work อะไม่รู้เพราะเหตุใดนะผม โอ้โหมีระเบิดด้วย อะ หวานไปนึงหวานไปนึง โอเคสไตล์ Angry Heart คือการแกล้งยาวๆนะจ๊ะ สึกไม่มีนะนิก เฮ้ยมันอยู่บนหลายตัวเลยบนหลายตัวเลยมาบนได้ไหมมาบนได้ไหม
กูมีคุมกูมีคุมกูมีคุม
ถามเพื่อนว่านี่เพื่อนที่อยู่ตรงกลางมาได้ไหม ผมไม่มีอันตีอ่ะอันตีผม30 วิ รอเดฟอ่ะรอเดฟไปก่อน
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวถอย
เออเยอะเยอะเยอะ
อุ้ย
อย่าเพิ่งเข้ารอ
เฉียวหัว
มันดันเข้ามา
เอาแล้วผมถึงฉากที่ต้องเผชิญหน้า
เหี่ยวเฮีย
บังกูนะ
เอ้ย ไอ้พกหวานฟ้าไปด้วยนะเว้ยไม่งั้นเราเห็นมันวินวอล์กนะเว้ยกำลังซื้ออยู่ถึงเวลาแป๊บ
เอาละ
ครอบได้ก็ครอบนะครอบได้ก็ครอบนะ เอ้ยเอาเรื่อง
สองถุง
เอาเรื่องว่ะ หวานไว้ก่อนเลยนะแม่งกวนติ
มานะ
มะนาวไม่มีว่ะเฮีย น่าเสียดายนะ โอ้โหโคตรใจดีอ่ะ โอเค ทางเราเองก็เกือบจะได้บิงแล้วผมเนี่ยเขาค่อนข้างจะมาดีครับผม11-0เลยทีเดียว
ได้ได้
อีกอย่างโกงชาวบ้านด้วย <laughs> มันหลุด1แล้วเนี่ยหลุด2แล้วน่ะ โอ้โห เราไม่เคยจะใจดีกับใครแน่นอนนะผม เอ้ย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 เอาเรื่องว่ะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่จะได้แล้วไงประเด็นจะได้ BKB เอ้ยไม่ใช่ถุยจะได้ PK แล้วเออประมาณนั้นแหละ เอาป้อมกลางเอาป้อมกลางจะได้ PK แล้วเพื่อน รู้สึกเกมนี้มาดีครับผมแหมค่อนข้างจะโกงชาวบ้านเขาไปหน่อยนะโอ้โหหลุดไปกันขนาดนี้ไม่ชนะก็บ้าแล้วจริงๆเกมด้วย อ๋อ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไหมอะไรขาวๆเห็นปะ อยู่ดีมันก็ ขาวๆเนี่ยตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นอ่ะผมไม่รู้มันคืออะไรนะ โอเคถ้าเจอผมก็จะตันแม่งเลยทีเดียวนะตันเลยทีเดียว เดินอ้อมก่อน
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้ว
ต่อเลยต่อเลยเหมือนจะไม่มาก็ต่อเถอะ
ยอมแล้วมั้งเส้นนี้
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด <laughs> โอ้โหคนน่ากลัว
ยอมแล้วล่ะ
จับไป โอ้โห easy game มากอ่ะ เราค่อนข้างจะโกงเรื่องการ combo ด้วย โอเค ได้ PK แล้วผม
กองหน้าไอ้แดง
จบคลิปได้เก่งเหลือเกิน
เฮ้ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้
นี่มันเลิกเล่นไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เล่นแล้ว
ผมว่างั้นก็ขึ้นเถอะงั้นก็ขึ้นเถอะขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยผมมีบิงอยู่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบิงให้ ไม่มีใครบังคับตัวผมนะไม่ปรับนะ รู้สึกเกมนี้จะชิลไปหน่อยนะผมได้PK แล้วโอ้โหโคตรจะสวย <laughs> โคตรจะสวย มานี่มานี่มานี่ รอคลิปรอคลิปดันไปเรื่อยๆโอ้โหมันถึงขั้นออกทั้งทีมเลยว่ะโอ้โหโคตรน่าสงสาร มาขึ้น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  เอาไอ้เหี้ย <laughs> ลั่นลั่นลั่น โอ้โหลั่น โอเค
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เอวิ่งมาแล้ว โอ้โหชนะแล้วอะ บอมเบอร์เด skill แรงนะขนาดเวลห่างกันขนาดนี้
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โอเคเพื่อนกลับเพื่อนกลับ วิ่ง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 สวย ไม่มี ulti ว่ะ ulti ว่าวไปรอบแรก อายเลยทีเดียว Behemoth เหมือนจะปรับหรือเปล่าทำไม skill มันแรงขึ้นสำหรับ skill 2ก็คงจะไป bye แล้วผมชนะแบบง่ายๆรอคอนเพียง1 นาทีเท่านั้นนะฮะ โอ้โห easy game มากอะแม่ง <laughs> ไม่เป็นเพราะทีมเลยจริงๆนะแต่แบบทีมมันออกหลุดกันเองอะแล้วมันก็ยอมแพ้กันไปไม่มี rune ด้วยใครมันตัดวะ โอ้โห โคตรง่ายอะ ไงก็คงจะชนะแล้วผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ จะพูดอะไรต่อดี อันว่าก็ เจอ part หน้าแล้วกันนะผมแหมรอการคอนของเขานะผม See you later ครับผม แหม จะชนะละขออีกนิดนึง มันคอนเมื่อไหร่บ๊ายบายแล้วผมแหมตอนนั้นแหละ
ตกใจหมด
มา <laughs> บอกลารอแล้วเนี่ยบอกลารอแล้วยังไงก็ชนะละ บอกลารอละอ่ะเร็ว บอกลารอแล้วเนี่ย
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เยี่ยม คอน เด โอ้โห โอ้โหไม่โดนว่ะ
แผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เยี่ยม
พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต
ชนะแล้วผม ก็ บ๊ายบายครับผมเจอกันพันหน้า See you later ครับ รักทุกคนครับผม